สวัสดีค่ะบูบี้ศิริดาสารศรีค่ะสไตลิสต์ V Magazine ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นแฟชั่นเซ็ตปกเดือนมกราคมค่ะนางแบบคือ Paula Taylor ค่ะ สำหรับ location เซตปกนะคะในเซตนี้ก็คือโรงแรมพญาพาราโซค่ะ ที่เลือก โรงแรมนี้ก็คือว่าค่อนข้างที่ จะมีความใหม่สำหรับของโรงแรมเพราะเป็นโรงแรมใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดูแล้วเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างคลาสสิกความ unseen ของที่นี่ก็คือ เป็นโรงแรมที่จะต้องนั่งเรือมาด้วย คือมันจะไม่มีเป็นตึกเก่า สมัยรัชกาลที่ 5 ที่เอามาทำใหม่นะคะก็จะมีความ p r i v a t แล้วก็มีความ โรแมนติกอยู่ในตัวอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับเทรนด์ชุดนะคะที่นำเสนอสำหรับให้น้องพอลล่าใส่เนี่ยก็คือว่าจะเป็นชุดที่มีความเรียบโก้จะไม่ค่อยได้ใช้ลูกไม้แล้ว ทุกคน ดีใจ happy ที่จะได้เจอพอลล่าเพราะว่าเราร่วมงานกับพอลล่ามาหลายเล่มแล้ว แต่คือว่าครั้งนี้เหมือนว่าเราจะพูดคุยในเรื่องของว่าที่ว่าพอลล่าจะแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็เลย happy มีความยินดีร่วมกับน้องเขาด้วยอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าวันนี้เราได้ซ้อมเป็นเจ้าสาวเพราะอีกไม่นานเราก็จะเป็นเจ้าสาวจริงๆ
ใช่แล้ว
ก็ลองชุดนู้นลองชุดนี้ลองผมลองอะไรก็ได้ไอเดียบ้างแล้ว
ยังไงก็อวยพรให้พอลล่ามีความสุขมากๆนะคะ
Thank you so much. บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่บูบี้ต้องมาแล้วก็เดี๋ยวเราโยนบุเก้ให้นะ
โอเค รับรองไม่รับ